คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เดินทางไปเขาค้อแล้วก็ไปต่อด้วยภูทับเบิกนะคะ ก็เป็นวันที่2ที่ไปแวะวัดภูทับเบิก บน วัดอยู่บนยอดเขาสูงมากค่ะ ทางเส้นทางจะขรุขระนิดนึง ก็ได้บรรยากาศเก็บภาพต่างๆมา ตอนไปเนี่ยสามีก็จะบ่นว่า หนทางมันขรุขระทำไมถึงพามาไกล เขาก็จะมีอาการอยากจะอ้วกตลอดเวลา เขาก็จะบ่นตลอดทางนะคะว่าพามาไกลเพื่อมาไหว้วัดเนี่ยนะ พอสุดท้ายพอเจอทางเข้าวัดกับบริเวณโดยรอบ เปลี่ยนใจจากบ่นกลายเป็นถูกใจค่ะ ก็วัดนี้มีอะไรที่พิเศษมากสวยงามจริงๆค่ะ ก็พากันเข้าไปชมค่ะ ว่าสวยงาม ยังไงนะคะ ตอนที่ไปไหว้ก็จะมีลูกศิษย์วัดบอกว่าถ้าขอพรแล้วอ่ะคนที่มาส่วนใหญ่จะได้ แต่ถ้าได้แล้วต้องมานุ่งขาวห่มขาวก็เลยบอกเอ้าเราอยู่ไกลเนาะต่างประเทศถ้าเราไม่นุ่งขาวห่มขาวเรามาเดินทางมาก็ค่อนข้างจะไกลสามารถทำอย่างอื่นได้ไหมเขาบอกว่า ก็สามารถทำได้อาจจะบริจาคโลงศพหรือว่าทำอื่นๆเราก็บอกว่าถ้าเราทำแล้วได้ สิ่งที่ขอพรไปสมหวังเราคงทำบุญด้านอื่นเพราะว่าการเดินทางมาก็ไม่ใช่ง่ายเนาะคนต่างประเทศแต่ก็ขอพรไปหลายข้ออยู่เหมือนกันค่ะก็ต้องลองดูค่ะ เชียง เข้ากล้องหน่อยลูกน่ารักตัวเลย ว้าว แอนอลาสกัน และตัวนี้คืออะไร ตัวนี้พันเหมือนกันปะคะใจแอนอลาสกัน โอ้ย ทำไมหนูน่ารักอย่างเงี้ยลูกเอ๊ะ
นี่เงยหน่อยเงยหน่อยเงยหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ว่าอะไรเนี่ย100,000นะ ตัวชื่ออะไรน่ารักจังเลย
นี่เขามองเงาะไง
อย่าแย่งง้อกันนะลูก กำลังเกิดการข้อขัดข้อง ง้อของฉัน ใช่ ขนกลับบ้านไม่ได้ นะดะ อ่ะ อุ้ยหันหน้ากล้องหน่อยแล้วโอ้ยน่ารักจริงๆเลยหนูอ่ะ น่ารักจังเลยยิ่งตัวนี้ยิ่งแบบบ้องแบวมากเลยอุ้ยบ้องแบวจังหนูบ้องแบวมากเลยลูกโอ้ยนอน อย่ากัดกันนะครับ โอ้ยอยากเลี้ยงอยากเลี้ยง ไปแล้วนะโอ้ย ถ่ายหน้ากล้องกันนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เองมองกล้องหน่อยนะ ไปไหนลูก
นอนซะละ ทำอะไรแบบ ยำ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 
ที่ไปวัดนี้คือเห็นจาก YouTube แล้วสวยงามตั้งใจแล้วว่าถ้าไปถึงภูทับเบิกก็ไปไหว้วัดนี้แล้วก็ได้ไปสมใจค่ะ แต่ทางไปค่อนข้างจะขรุขระนิดนึง แต่ก็ได้สมปรารถนาแล้วก็ขอพรที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถวายกระเบื้อง
ป้าลูกป้า
มุงหลังคาวัดด้วย อนาคตก็หวังว่าจะได้กลับมาอีกนะคะ
มากเลยนะคะ วัดภูทับเบิกคือมาครั้งแรก เห็นใน YouTube แล้วก็อยากจะมาแล้วก็ได้มารู้สึกมีความรู้สึกว่าเราจะได้บุญในรอบนี้ที่กลับไปนะคะ เดี๋ยวต้องกราบนี่เอาภาพมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวนำคลิปไปลง YouTube ด้วยแล้วกันก็วัดภูทับเบิกนะคะเป็นวัดเดียวของจังหวัดภูทับเบิก ก็องค์นี้ยังสร้างอยู่นะคะ ขอกราบก่อนสวยงามมากค่ะวัด ทำประดิษฐ์ทุกอย่างนะคะสวยงามทั้งองค์พระ สีทองงามมากค่ะ ก็ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศที่นี่ก็สวยงามนะคะจะมีองค์พระอินทร์หลายองค์ค่ะสวยงามมากนะคะ ประดิษฐ์ประดอย จัดได้สวยงาม จริงๆค่ะ